แดดออกแล้วต้นไม้อย่างชอบ นี่เห็นไหม นางมีดอกโอ้ยสดชื่นมากต้นไม้อ๋อย ดูแต่ละต้น คือตอนนี้อ๋อยให้นางมารับแสงแดด เกือบทุกต้นเลยนะ เพราะว่าเหมือน ส่วนใหญ่นางจะชอบแสงแดดมากกว่าที่จะอยู่ในร่ม นี่ แล้วก็อันนี้ก็เปลี่ยนกระถางใหม่ให้นะ เพราะว่าน้องแบบโตไวมาก รากเยอะมาก นี่ รับแสงแดดกันทั่วหน้าเลยนะคะ นี่ก็ดอกมะลิ เฮ้ย ชอบใหญ่เลย แดดเปรี้ยงๆแบบนี้ อันนี้ยิ่งชอบนะนี่ อันนี้ก็กุหลาบนี้ออกมาเป็นกำลังจะออกดอกเป็นช่อเลย นี่ น้องๆชอบแดดมาก ชอบแดดเกือบทุกต้นเลย นี่ อันนี้เปลี่ยนกระถางให้นางใหม่ เงินไหลมา เดี๋ยวสิ กุหลาบบานแล้วนะคะ สีส้ม นี่ อันนี้ก็รอดอกบาน นี่ก็โอ้ยยอด มันนึนทึนทึก นี่เต็มเลย นี่